สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ แล้ววันนี้ก็มาถึงนะครับวันที่ผู้ติดตามครบ 4,000 คนนะครับ หรือ 4,000 Subscriber นะครับใน Channel ของผมนะครับ ก็เลยถือโอกาสนะครับสำหรับคลิปนี้นะก็จะมาพูดถึงการทำ YouTube ในปี 2024 นะครับ ก็คงจะยังไม่ได้เป็นการสอนนะ เพราะว่าผมเองก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นแนวทางแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นแนวทางว่าทำยังไงอะไรประมาณไหนนะครับ ช่องนี้เนี่ยหลังจากที่ลงคลิปอย่างสม่ำเสมอและจริงจังนะครับ ก็เปิดสร้างรายได้ได้ภายใน 3 เดือนเท่านั้นเองนะครับ ถือว่าเร็วนะ ก่อนหน้านี้สักประมาณ 2 ปีนะครับ ผมก็สนใจการทำ YouTube ขึ้นมานะ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะทำช่องอะไรนะครับ ก็เลยเริ่มจากการทำช่องเกมนะ ช่องเกมนะครับ เมื่อก่อนเล่นเกมนะครับ ก็ทำงานประจำไปด้วยนะครับ เลิกงานมาก็มานั่งเล่นเกมนะ อัดคลิป เล่นเกมนะครับ ทุกวันเลยนะครับ ผมทำอย่างนั้นมาประมาณสักปีกว่าๆได้นะครับ มันก็มีคนดูเพิ่มขึ้นนะ เป็น หลักพันนะครับ จากตอนแรกลงคลิปเลยนะครับ มั่วซั่วไปหมดเลยนะครับ เป็นเกมทั่วไปเลยครับ อยากเล่นอะไรก็ลงนะ อยากจะเล่นเกมไหนก็เล่นแล้วก็ลงไปนะครับ ผลตอบรับก็คือมันมั่วมากนะ ก็ยังทำไปเรื่อยๆนะครับ แล้วมันมีอยู่เกมหนึ่งที่คนดูมียอดวิวสูงสุดนะ ตอนนั้นประมาณ 60 คนดูได้นะครับ ประมาณนั้นนะครับ เป็นเกม Forza Horizon 5 นะครับ เป็นเกมแข่งรถนะครับ หลังจากนั้นมาก็เลยมุ่งมั่นนะ ที่จะเล่นเกม Forza นะครับ ผ่านมาประมาณสักปีกว่าๆนะครับ ก็ยังสร้างรายได้ไม่ได้ครับ ถึงแม้บางคลิปจะมียอดวิว 500 1,000อะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งเป็นเวลาที่นานมาก มันก็ไม่ได้มีการเติบโตขึ้นมาเลยนะครับ จนวันหนึ่งนะฮะวันเสาร์มั้ง วันเสาร์นะครับ ตอนขึ้นปีใหม่นะครับ มันขึ้นปีใหม่แล้วผมก็นอนคิดกับตัวเองนะว่า มันไม่ได้เติบโตขึ้นมาเลยนะ รู้สึกแบบว่าเบื่อแล้วนะครับ รู้สึกอิ่มตัวกับการเล่นเกมนะ อยากจะไปทำอย่างอื่นนะครับ วันนั้นก็นอนคิดตอนเช้านะ ตั้งแต่เช้านะ เป็นวันหยุดนะครับ หยุดจากการทำงานนะ ก็ อยากจะทำช่องที่ออกไปเที่ยวข้างนอกนะครับ ไปขับรถมอเตอร์ไซค์ข้างนอกนะครับ อยากจะอัดคลิป มาลง YouTube ดูนะครับ อยากจะลองอะไรใหม่ๆดูบ้างนะครับ วันนั้นผมก็เลย ซื้อมอเตอร์ไซค์ใหม่สักคันหนึ่งแล้วกันนะ เพราะว่าอยากจะ ออกไปทำสตอรี่กับรถมอเตอร์ไซค์คันใหม่นะครับ ซึ่งก็คิดอยู่นานนะว่าจะเอารุ่นอะไรดีนะครับ ก็นอนคิดไปจนเย็นนะ ก็เลือกไม่ได้สักทีนะว่าจะเอารถรุ่นอะไรดีนะ เวฟตอนนั้นก็น่าสนใจนะครับ เพราะว่าตอนนั้นก็ใช้เวฟ125อยู่แล้วมันก็เก่ามากแล้วด้วยนะครับ แล้วบังเอิญนะครับ วันนั้นต้องออกไปข้างนอกพอดีนะ แล้วไปติดที่ไฟแดงนะครับ รถประมาณ 10 คันนะ คนขับ PCX ไปแล้วนะครับ 6 คนนะครับ ก็คือใน 10 นะ ก็มีคนขับไปแล้วนะครับ 6 คนนะครับ ก็เลยตัดสินใจอ้าว pcx 160 แล้วกันนะครับ โดยไม่ได้หาข้อมูลอะไรมาก่อนเลย ก็ไปที่ศูนย์ Honda นะครับ ไปจัดการนะฟรีดาวนะครับ ผ่อนเลยนะครับ หลายปีอยู่เหมือนกันนะฮะ ก็เลยได้มาเป็น PCX คันนี้นะครับ หลังจากที่ได้รถมานะครับ ก็ยังไม่ได้ถ่ายคลิปหรือทำอะไรนะครับ ก็นอนเล่นไปนะ 2-3 วันนะครับ ก็ยังคิดอะไรไม่ออกนะ ก็เลยมีวันหนึ่งก็ออกไปถ่ายแล้วกันนะครับ ชื่อคลิปตอนแรกนะครับ คลิปแรกเลยนะของ PCX คันนี้นะครับ ออกรถ PCX ในปี 2024 เป็นยังไงบ้างนะ ก็ลองถ่ายดูนะครับ ลองรีวิวดูนะว่าเท่าที่เราสัมผัสมันมาสัก 2-3 วันเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างครับ ก็พูดออกไปตรงๆตามความจริงนะครับ ปรากฏว่าไม่กี่วันนะครับ ยอดวิวขึ้นไปถึง 40,000 เลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยทำให้มันมีกำลังใจนะว่าจะทำคลิปต่อไปนะครับ ผมก็เลยเนี่ยตั้งใจอย่างจริงจังและแน่วแน่เลยนะครับ ว่าจะทำช่องท่องเที่ยวไปกับรถคันนี้นะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับ ภาระหน้าที่นะครับ ต้องทำงานต้องทำอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ จะให้ไปเที่ยวบ่อยๆเนี่ยมันก็เหนื่อยมากแล้วก็ต้องใช้เงินเยอะนะครับ ก็เลยคิดว่าอาจจะไปเที่ยวสักอาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละคลิปอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ยังไม่ไหวเลยนะ เพราะว่ามันต้องทำอะไรหลาย ๆ อย่างจริง ๆ นะครับ ถ้าทุกคนสังเกตดูเนี่ยคลิปของผมแต่ละคลิปนะครับ จะถ่ายกลางคืนทั้งนั้นเลย เพราะว่าตอนกลางวันเนี่ยไม่มีเวลาว่างเลยนะครับ ที่เห็นถ่ายกลางวันเป็นบางคลิปนี่ก็เพราะว่ามันเป็นวันหยุดนะ ก็เลยถ่ายกลางวันได้นะครับ ส่วนคลิปอื่นๆเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นกลางคืนนะครับ แต่เวลามาดูคลิปตอนกลางคืนนะครับวิ่งในเมืองครับ แสงไฟอะไรก็โอเคก็สวยอยู่นะ ก็ดีไปอีกแบบนึงนะครับแล้วหลังจากที่ติดอะไรหลายๆอย่างนะครับ เรื่องการไปท่องเที่ยวนะ ผมก็มานั่งนึกดูนะครับว่าเราจะถ่ายการขับรถยังไงดีนะครับ ช่วงเวลาว่างเนี่ยให้มันเกิดประโยชน์ด้วย แล้วก็ได้ถ่ายคลิปด้วยนะครับ ก็นึกขึ้นได้นะว่าเมื่อสัก 2-3 ปีก่อนนะครับ มีบัญชี Grab อยู่นะ เคยวิ่ง Grab นะครับ ก็เลยกลับไปเปิดบัญชีใหม่นะ เสีย 200 นะครับ ก็ได้เปิดบัญชีนะ ทีนี้ก็เลยขับ Grab ไปด้วยนะครับ แล้วก็ถ่ายคลิปไปด้วยนะครับ เนี่ยอย่างตอนนี้ผมก็ ยังกำลังไปส่งออเดอร์นะครับเนี่ยไปตามหมุดเลยนะครับ นอกจากจะได้ถ่ายคลิปแล้วก็ยังมีรายได้นะครับ มาเติมน้ำมันสักนิดหน่อยนึงนะครับ แต่มันก็เหนื่อยเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ พอถ่ายคลิปมาแล้วก็กลับมานั่งตัดตอนกลางคืนอีกนิดหน่อยนะครับ ก็ตัดต่ออะไรธรรมดานะครับ ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับ ก็จะเน้นไปที่เล่าเรื่องมากกว่านะครับ แล้วก็ถ่ายรถไปด้วยแบบนี้นะครับ แล้วเรามาดูอุปกรณ์กันดีกว่านะครับ ว่าใช้อะไรบ้างนะครับ ก็เป็นนี่เลยครับ iPhone SE รุ่นที่ 3 นะครับ เนี่ยครับผมก็ใช้มันตัดต่อด้วยนะครับ ในเครื่องเดียวเลยนะครับ การให้เสียงลงเสียงนี่ก็ใช้จาก iPhone เลยนะครับ พูดจาก iPhone เลยครับ เสียงที่ได้ยินตอนนี้นะครับ ผมเนี่ยก็กะจะใช้นะครับ iPhone SE 3 นะครับ ที่ติดอยู่ที่เนี่ยครับหน้ารถเนี่ยครับ เอาไว้ถ่ายคลิปนะครับ เพราะว่ามันสามารถถ่าย 4K ได้ถึง 60 เฟรมเลยนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ชัดมากๆแล้วนะครับ แต่ว่าเมื่อลองเอามาติดหมวกจริงๆนะเนี่ย วิวมันไม่ค่อยดีเลยนะครับ เพราะมันไม่มีเลนส์ ultra wide นะ ภาพมันจะกว้างกว่านี้เยอะเลยนะครับ ก็เลยไปหาอุปกรณ์เฉพาะทางนะครับนะฮะนี่เลยครับ GoPro Hero 8 Black นะครับ ซื้อมือ 2 มาจาก Marketplace นะ Facebook นะครับ เพราะว่า GoPro 8 เนี่ยถ่าย 4K ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ยังไม่เก่ามากนะ ไม่เก่าเกินไปนะครับ เทคโนโลยีก็ดีขึ้นมาจาก GoPro 7 ด้วยนะครับ กันสั่นดีขึ้นเยอะนะครับ แล้วก็มี Super View ด้วยนะครับ ก็จะได้วิวประมาณนี้เลยนะครับ เห็นหลายคลิปแล้วมีคนถามว่าใช้กล้องอะไรถ่ายนะครับ ก็ใช้ GoPro 8 นะ มือ 2 อันนี้นะครับ ในการถ่ายนะครับ ก็ได้วิวที่ดีขึ้นเยอะเลยนะ ดูสบายตาแล้วก็เกรดสีได้สวยด้วยนะครับ สีสันสดใสนะครับ ถ้าทำสีเพิ่มเนี่ยก็จะประมาณนี้เลยนะครับ มาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ก็อยากจะขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามาชมนะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ที่ทำให้ผมประสบความสำเร็จไปอีกหนึ่งขั้นนะครับ สามารถสร้างรายได้จาก YouTube ได้แล้วนะครับ ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ แล้วก็ไม่ได้ลงคลิปมา 10 กว่าวันได้แล้วนะ ตอนนี้นะครับณเวลานี้นะ เพราะว่าต้องขยับไปทำ TikTok ด้วยนะครับ TikTok นี่ก็เป็นอะไรที่ดีเหมือนกันนะ เพราะว่าทำคอนเทนต์แล้วมันหาเงินได้เร็วนะครับ หาได้เร็วจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ TikTok ผมนะ ลองเข้าไปดูกันได้นะครับ เนี่ยครับพวกกระจกมองข้างหรือว่าของแต่งอะไรนะครับที่ติดอยู่นะครับ ก็ได้มาจากร้านใน TikTok ส่งมาให้รีวิวนะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่ไว้ใจให้รีวิวนะครับ เนี่ยฮะก็จะสวยๆประมาณนี้เลยครับ กระจกมองข้างครับได้มาหลายคู่แล้วนะครับ แล้วก็อะไรอีกหลายๆอย่างนะครับ แล้วสุดท้ายนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ ที่ให้การสนับสนุนนะครับ ในการติดตามในการรับชมนะครับสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ก็ขอฝากช่องมอเตอร์ไซค์ช่องเล็กๆ ช่องนี้ด้วยนะครับ ก็จะพูดคุยกันสบายๆประมาณนี้นะครับ พร้อมกับวิวนะครับที่ดูสบายตาแบบนี้นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วจะกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ